ปีนี้ก็คงจะติดนะคะมะม่วง คงจะติด คงจะได้กินแล้วนะคะมะม่วง ทุกที่นะคะมะม่วงมันติดเยอะแต่ต้นนี้เขา ปลูกตั้งแต่ก่อนออกมาอยู่นะคะปลูกไว้เป็นสิบสิบปีอะค่ะ ทุกท่าน ดอกมะม่วงนี่จะหอมนะคะถ้ามาใกล้ๆนี่จะหอมนะคะทุกท่าน เขาโดนมะขามเทศคลุม นี่จะเป็น ปลูกกกไว้นะคะกก ต้องเอาน้ำใส่ ต้องมาเอาใบแห้งๆเขาออกนะคะ ในยามเช้าในฤดูหนาวนะคะทุกท่าน อันนี้จะเป็นไม้ป่าก็แล้วกันนะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แต่เป็น พี่พิมพ์เรียกชำเลียงเล็กนะคะชำเลียงป่าลูกเล็กๆก็กิน ถ้าลูกเขาดำอ่ะจะก็หวานแต่เม็ดเขาจะใหญ่ๆ ก็เหมือนชำเลียงชำเลียงนะคะชำเลียงลูกใหญ่ เนื้อจะน้อย แต่ก็กินแบบ ปิ้นๆกินพอหวานนะคะ ตอนนี้เพิ่งออกเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ถ้าเม็ดโตหน่อยก็เท่าประมาณนิ้วก้อย จะเป็น เขียวๆแล้วถ้าแก่ก็จะเป็นสีดำนะคะ เขาก็จะเป็นสีดำ นี่ค่ะมะม่วง จะออกได้เยอะมากเลยอันนี้จะเป็นเข็มขาวนะคะขึ้นโคนต้นมะม่วง ก็ขึ้นต้นเล็กๆมาเยอะเลยค่ะ แต่ไม่ค่อยออกดอกนะคะ เพราะมันร่มนะคะ ก้ามปูก็ออกดอกแล้วนะคะทุกท่านก้ามปูมีดอกปลูกแซมๆกันไว้กับนางกวักนะคะ นางกวัก อุ้ย เจ้าสามสีตามมา เจ้าสามสีตามมา ถอยหลังมาโดนเขา แก้วแคะค่ะแก้วแคะก็เริ่มมีดอกแล้วนะคะเนี่ยเริ่มออกช่อแล้ว รู้สึกว่าเขาจะชอบน้ำนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำรดน้ำให้ชุ่มๆ เขาก็เริ่มออกดอกเหมือนกันนะคะเนี่ย หลังจากหน้าฝนส่างซาไปแล้วนะคะ ดังนั้นมะกรูดก็ขึ้นไปบนถนนนะคะ เจ้าสามสี แมวที่มาขออยู่ด้วย แม่ก็ไม่ยอม พี่พิมพ์ไม่ยอม แมวแมวแมวตั้งแต่ประมาณ2 เดือนกว่าๆนะคะ 2 เดือนกว่าๆผลสุดท้าย ให้เขาไปก็ต้องไปรับกลับมาค่ะ ตอนนี้รักเขามากค่ะ รักเขามากเจ้าสามสี ไปนอนบนถนนนะรถมาก็จะบีบแกหลบรถลูก <coughs> หลบหลบหลบรถ ส่องมะขามเทศทุกวันนะ ส่องมันทุกวัน <laughs> ฝักไม่ทันกิน อันนี้ฝาดค่ะ ตามมาแล้ว เจ้าสามสีลงแค่นี้นะ